สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถตัดอ้อยตีนตะขาบหรือว่าล้อแทรคนะครับ นี่เป็นตัวท็อปเลยจากค่าย CASE IHI 9900 นะครับ เป็นล้อแทรค ค่าตัว 14 ล้าน เปิดฤดูกาล F18 ตั้งรับครับ โอ้ แบก 20 กว่าตันนะเนี่ย นี่ให้ดูข้างหลังก่อนพี่น้อง โอ้ ฝุ่นนั้นมหาศาลนะ เป่าใบอ้อยดีมากครับ 18 ตัน เครื่องยนต์ไอวีโก้ อิตาลีครับ 6 สูบเทอร์โบ 420 พลังม้า โอ้ ราคาอ้อยนะครับ 1,420 บาทครับ ต่อตันนะ แล้วก็แบกประมาณ 20 นิดๆ ครับ ถึง 25 ส่วนค่ารถ ราคาตัวรถนะครับ เคสนี่ 9,900 นี่ 14 ล้านพี่น้อง แกะมา 14 ล้านนะครับ โอ้ คนขับฝีมือขั้นเทพครับ เสี่ยท็อปจัดให้ สมบัติพืชผลครับ คุณปู่ F18 ไหวไหม สองเพลาครับ อ่ะ ก็เจอคันนา ช่วงล่างใบแทรคนั้น 40 เซนติเมตรครับ โรลเลอร์ 8 ตัว แคเรียร์ 1 ตัว ตัวเดินอิตาลี เครื่องอิตาลี VIP โอ้ หม้อน้ำกรองอยู่ข้างบนหมดครับ เต็มแล้วป๋า ไม่ธรรมดาครับ คุณปู่ฮีโน่นี่ โอ้ อ๋อ ถอยไปแล้ว ไม่ต้องถอยไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูแมงป่องดีกว่า โอ้ ระบบเซฟตี้ดีครับ เอ๊ะ ผลิตที่ไหน น่าจะบราซิลหรือเปล่า หรือว่าออสเตรเลียพี่น้อง จะมีออสท็อปด้วย ออสท็อป คามิโก้ คามิโก้เคส ปัจจุบันเหลือแต่เคสแล้วครับนะ น่าจะเทคโอเวอร์มาหมดแล้ว เอา โอ้ รถเกี่ยวข้าวนี่3 ล้านนะ แต่รถตัดอ้อยรถเกี่ยวอ้อยนี่10 ล้าน14 ล้านนะคันนี้ ถ้าล้อยางก็จะถูกกว่าครับ อ่ะ โอ้ ปรับตัวได้ครับ เอาหน้าเชิดก็ได้ คนขับที่แอร์เย็นฉ่ำ ไอ้ที่ยื่นมาตัดใบอ้อยนะครับ โอ้อาจจะมีอ้อยเหลือไหม ผลงานการตัดอ้อยดีมากครับ เดี๋ยวแอบดูก่อน ดูระบบใบมีดเขา นี่ครับโอ้ทำไม ค่าตัวค่อนข้างจะจัดครับปีที่แล้วเนี่ยเล่นไป8,000 กว่าตัน เป้าหมายนี่ 10,000 ครับปีนี้ เดี๋ยวรอ10 ล้อมาครับ ไปดูใบแท็กเขาเนาะ เดี๋ยวดูใบแท็กพี่น้องดูช่วงล่างเขาหน่อย นี่ครับ ป๊อดที่โท ยาวนะ โซ่นะไม่ต่ำกว่า50 ข้อแน่ครับ ดูกาดนะกาดยาวเลยครับ กันโซ่ตกนะ <laughs> โอ้ sprocket นี่ สุดๆเลย <laughs> 45 ฟันมั้งนี่ สวัสดีครับ อ้าวลุยต่อไปน้อง ซูโม่ครับซูโม่ตั้งรับ FM 227เจอกับเคส IHI 9900 แกะป้ายแดงมา14 ล้านนะพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ VIP แอร์เย็นฉ่ำ เสียท็อปขับครับวันนี้ เอาสัก10,000 ตันพี่น้อง ตอนนี้ประเดิมงานวันแรก100 ตันครับ สอสมบัติพืชผล โอ้สมบัติพืชผลจัดให้ครับ ซูโม่ซูโม่ นี่เป็นล้อแทรคนะ ตรงนี้อ้อยไม่ค่อยงามครับ ปีนี้อ้อยมีราคาพี่น้อง ตันละ 1,420 บาท ราคาดีครับ เดี๋ยวอัดใบอ้อยด้วยพี่น้อง โอ้ <laughs> เจอป๋าชาติด้วยครับ โอ้ ทนมากครับ ตัวเดินอิตาลีแรงครับ เห็นบอกว่าใช้ดีกว่าล้อยางนะ มันไม่จมไหมนะ มันไม่จม โอ้ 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 สุดๆ ไปเลยครับ โอ้ ตัดอ้อยได้สวยมาก สูญเสียแทบไม่มีครับ อ่ะ กลับหลังหัน กลับไปกลับมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ซูโม่นี่ยังรออยู่ครับ อ่ะ โอ้ ระบบระบายความร้อนอยู่ข้างบนหมดเลย เราก็จะต้องเป่านะ ต้องเป่าบ่อย โอ้ ตัดมาแล้ว 8,000 กว่าตันนะครับ แต่ว่าโซ่ยังเต็มนะ สปร็อกเก็ตล้อนำ โรลเลอร์ยังเปรี๊ยะครับ โอ้ คือเหล็กจากอิตาลีนี่สุดยอดพี่น้อง 8,000 ตันนี่ไม่ใช่น้อยๆ นะครับ นี่เบียด 10,000 ตันละ ช่วงล่างยังเปรี๊ยะครับ อ่ะ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 สุดยอดอีหลีครับ นี่อ้อยจะลงตัวนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ